สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นามาถึงท่าเตียนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลองข้ามฝั่งไปฝั่งวัดอรุณกันดูนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนั้นให้ชมบรรยากาศบนเรือว่ามันจะโคลงเคงเหมือนเรือไททานิกหรือเปล่า เราลองต่อแถวก่อนนะคะ คนนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เตรียมตัวลงเรือนะคะ อันนี้นะจับถือเฉยๆนะคะ อย่าเพิ่งลามานะ อ่าเตรียมตัวลงเรือกัน ทุกคนค่ะหนูขออนุญาตปิดเสียงกันเนาะฟังเออฟังเพลง หนูขออีกครั้งค่ะดีกว่าเอสมี เข้านะพี่ ติดตามมันค่ะ ปลอดภัยแล้วขอถ่ายคลิปหน่อยนะคะ ขอถ่ายคลิปหน่อยหน้าเรือเลย ตอนนี้นายอยู่หลังใต้โก่งเรือแล้ว <laughs> อยู่กับคุณลุงคุณหล่อขออนุญาตนะคะนี่ค่ะถ้าใครมาท่าเตียนอย่าลืมแวะเซฮายคุณลุงด้วยนะคะ คุณลุงจะเป็นกัปตันเรือให้ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะเมื่อกี้ต้องต่อแถวมา <laughs> ทุกคนเห็นไหมคะ คุณลูกค้านั้นท่าเรือไปไหนอะคะ
ไปสาทรไปไอคอน
อ๋อเรือด่วนใช่ไหมคะ
เรือด่วน
อ๋อท่าเรือด่วนเจ้าพระยา
ลงจังหวัดนนท์
ถ้าเราจะไปคือเราตรงนู้นได้เลย
ได้
อ๋อ
เดี๋ยวขึ้นตรงนี้แล้วเดินไปหน้าวังอ่ะ
ใช่ ทุกคนค่ะอันนู้นท่าเรือด่วนเจ้าพระยานะคะเห็นไหมคะเป็นริมโน้นเลย อืมตอนนี้เราถึงแล้วเย้แต่เขาบอกว่านิ่มมาก <laughs> อ๋อ คุณลูกค้าไอ้เรือใหญ่ๆนี่เขาเรียกเรืออะไรอ่ะ
ไหนฮะ
นี่เนี่ยเนี่ยลำเบลอเลยเนี่ย
นี่อะไรเรือด่วน
ฮะ
เรือด่วนเรือไฟฟ้า
เดี๋ยวนี้ดูด่วนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วเหรอ
มัน
โอ้ my god
เหมือนกันได้ลำเก่ายังอยู่
ทุกคนค่ะเห็นเรือด่วนฉบับใหม่ไหมน้าไม่เคยนั่งเลยเนี่ยโหสวยมากเรือด่วนนะคะ เอส เอส โหสวยมากเลยอ่ะ ทุกคน เราถึงแล้ว เราจอดเทียบท่ากันแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้ทุกคนลงกันก่อนแล้วเราค่อยลงดีกว่านะคะ
แต่ถ้าเราเราไปไอคอนเราไปโน่นอ่ะ
ปลอดภัย ไปไอคอนต้องขึ้นตรงไหนคะ
เนี่ยขึ้นนี่แล้วเดินไปหน้าวัดอ่ะ
หน้าวัด
อ่าเดินไป
เป็นเรืออะไรคะ เรือด่วนเหมือนกัน
เดินด่วน
เรือด่วนเจ้าพระยาแต่ไม่ใช่ลำเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องลำเล็กกว่านี้
แล้วแต่เราจะขึ้น มันมีหลายอย่าง
อ๋อ ราคามันต่างกันด้วยอืมโอ้ยขอบคุณข้อมูลคุณคนคุณลุงมากเลยค่ะ
ครับ
ตรงท่านี้เดินไปตรงท่านู้นทางหน้านู้นค่ะ ไปขึ้นนั่นเลยไปไอคอนสยามต่อได้เลย หรือว่าเราจะกลับนนทบุรีก็ได้ ได้หมดเลยค่ะ
ได้ ได้หมด
อ่า แล้วขอบคุณคุณลุงมากนะคะ เดี๋ยวค่ะกลับเจอกันค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
เดินขึ้นไปนี่
ได้ค่ะ
ไอ้นนท์ก็นั่งเรือไปโน้นถ้าไปไอคอนก็โน่นมองเห็นโน่นนั่งไปโน่น
ค่ะ ทุกคนมันโยกเยกสนุกมากเลย
แต่อย่างนี้แหละ
คง ใช่ไม่ถึงไม่ถึงเหมือนในข่าวไททานิกที่เป็นข่าว โอ้นู่น my god อันนู้นสนุกกว่า แต่ทางที่ดีเราขอให้คนน้อยก่อนค่อยลง ไปค่ะทุกคนคุณลุงคะขอบคุณมากนะคะ
ไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องแย่งกัน
คุณลุงบอกว่าไม่ต้องแย่งกัน สุดท้ายนาลงคนสุดท้ายดีกว่าปลอดภัยนะคะทุกคน
นั่นน่ะเรือด่วนมาแล้วน่ะ
อ่ามาดู ค่ะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแวะแวะลุ้นก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
เรือรุ่นเก่า
อ๋อ
เรือรุ่นใหม่
อันนี้ อันนี้เรือด่วนเรือเรือรุ่นเก่านะคะ ขอบคุณค่ะพี่ คนทุกคนค่ะชมบรรยากาศท่าเรือค่ะ อันนี้จะเป็นเรือด่วนเจ้าพระยา รุ่นเก่านะคะ รุ่นไม่ใช่เรือไฟฟ้ากำลังเข้าท่าพอดีว่านาอยู่คนละฝั่งกับเขาค่ะไม่เป็นไรค่ะ นั่นนะคะเรือด่วนเจ้าพระยา อันนี้น่าจะไปไอคอนสยามได้ ยังไง แล้วจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ว่าต่อไปจะทำคลิปอะไรต่อนะคะ วันนี้พาลงเรืออีกแล้วยังไงก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีพี่พี่ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ